คุณเชื่อไหมว่ามีประเทศหนึ่งที่ประชาชนหลายล้านคนถูกล้างสมองจนยอมฆ่ากันเอง และมันไม่ใช่เรื่องในหนัง มันคือความจริงของประเทศกัมพูชาในยุคเขมรแดง 1. เขมรแดงคือใคร กลุ่มคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงที่ปกครองกัมพูชาระหว่างปี 1975 ถึง 1979 นำโดยพลพอต พอล พอต เชื่อในแนวคิดปฏิวัติเกษตร และต่อต้านความเจริญทางเทคโนโลยีและการศึกษา 2. ทำไมล้างสมองคนได้ง่าย การศึกษาแย่ คนส่วนมากในชนบทไม่ได้รับการศึกษา ทำให้เข้าใจแนวคิดใหม่ๆ ได้ยาก ตัดขาดจากโลกภายนอก เขมรแดงปิดประเทศ ห้ามสื่อ ห้ามศาสนา ห้ามทุกอย่างที่ต่างจากแนวคิดตนเอง โฆษณาชวนเชื่อ ใช้คำพูดปลุกระดม เช่น ทุกคนเท่ากัน แต่เบื้องหลังคือการควบคุมทุกอย่าง สร้างความกลัว ใครไม่เชื่อ ตาย ใครสงสัย ตาย ใครคิดต่าง ตาย 3. ผลลัพธ์โหดร้าย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชา ประชาชนเสียชีวิตกว่า 1.72 ล้านคน จากประชากรทั้งประเทศประมาณ 7 ล้านในขณะนั้น ถูกฆ่าเพียงเพราะมีแว่น พูดภาษาอังกฤษได้ เป็นครู เป็นหมอ คนกัมพูชาถูกฝังทั้งเป็น ตีหัวด้วยจอบ มีการใช้เด็กเป็นเครื่องมือสังหารด้วย 4. แล้วประชาชนรู้ตัวตอนไหน หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองโดนล้างสมอง เมื่อเวียดนามเข้ามาปลดปล่อยในปี 1979 คนถึงได้เห็นความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลายคนเสียครอบครัว ความเชื่อ และอนาคตไปแล้ว 5. บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ลัทธิสุดโต่งและเผด็จการสามารถเปลี่ยนประเทศทั้งประเทศให้กลายเป็นนรกได้ การศึกษาและการเปิดรับข้อมูลหลากหลาย คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เรื่องของเขมรแดงไม่ใช่แค่อดีตของกัมพูชา แต่คือบทเรียนของทั้งโลก ว่าการปิดหูปิดตาประชาชนจะนำไปสู่อะไร